สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อ่ายังไงต้องทดสอบ ทดสอบก่อนนะครับว่าเสียง นะฮะวันนี้เรา สั่งซื้อใหม่นะฮะซื้อใหม่มาจาก TikTok นะครับเขาบอกว่าใช้ดี นะครับราคาถูก อยู่ระยะห่าง ขนาดนี้ก็ได้ยินเสียงนะครับ แต่เรายังไม่ทราบนะครับว่าตอนนี้เราได้ยินเสียงหรือเปล่านะฮะเพราะว่า ยัง ส่วนตัวเราเองไม่ได้ยินแน่นอนนะครับส่วนตัวเราเองไม่ได้ยินนะครับ อ่าส่วน เอฟ ซี นะครับที่ เห็นอยู่หรือแอบมองอยู่นะครับไม่ทราบว่าจะได้ยินหรือเปล่านะครับผม นะครับวันนี้ นะครับที่ผมพูดแล้วก็เขียนหัวข้อไว้นะครับก็คือ อ่า เราจะ มาพูดถึงเรื่องการเรียกชื่อนะครับการเรียกชื่อ ของ ภาษาช่างนะครับการเรียกชื่อของ ภาษาช่างนะครับว่า เขาเรียกกันยังไงนะครับว่าเขาเรียกกันยังไง นะครับ อ่า test หน่อยนะครับ test หน่อยไม่ทราบว่าดังหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ การเรียกชื่อของ อ่า สิ่งของต่างๆนะครับของการสร้างบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็น หลายๆอย่างนะครับที่ กลุ่ม ช่างเขาเรียกชื่อเรียกขานกันนะครับว่า อะไรบ้างนะครับว่าอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ พาเข้าไป แล้วก็เรียกชื่อให้นะครับว่า อ่า อ่าภาษาศัพท์ที่เขาใช้กันนะครับก็มีอย่างเช่นว่า footing นะครับหลุมและเท footing นะครับ อาเส นะฮะจันทันโหหลายอย่างเลยนะครับ อ่าจับเสียม นะครับ ทุกคนที่ ยังไม่เคยสร้างบ้าน ก็คงจะ ไม่รู้นะครับก็คงจะไม่รู้จักนะครับชื่อนี้แน่นอนนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยว ผมจะ แนะนำแล้วก็จะบอกให้นะครับ สวัสดีพี่ศิริชัยนะครับได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เพิ่งใช้ ไมค์นะฮะสั่งมาจาก TikTok นะครับยังไม่เคยใช้นะครับไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่าถ้าหากว่าเราเดินมาทางนี้ นะครับ นี่ระยะห่างประมาณ ไม่ถึงห้าเมตรนะครับไม่ทราบว่า เสียง จะด้านในกล้องจะได้ยินหรือเปล่านะครับ ผู้บรรยายก็ไม่ได้ยินแน่นอนนะครับผู้บรรยายไม่ได้ยินแน่นอน นะครับต้องขอสอบถามจากผู้ชมนะครับขอสอบถามจากผู้ชมนะครับเพื่อน เอฟ ซี ของเรานะครับจะได้ยิน หรือเปล่านะครับสำหรับเสียงที่ผมกำลังไลฟ์อยู่นะครับถ้าได้ยินกดหนึ่งให้หน่อยนะครับผมถ้าได้ยินนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ยิน กดสองนะฮะกดสองให้หน่อยพี่ศิริชัยนะครับแล้วก็ใครอีกนะครับ อ่าใครเนาะเป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่าต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่านไม่ออกนะครับเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่า จบมานานนะครับ เรียนจบสูงเกินนะฮะจบมานานแล้วก็ ภาษาอังกฤษนี่ต้องสะกดต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ อ่ะต้องขออภัยนะครับยังไงต้องขอ test ก่อนนะครับต้องขอ test เสียงก่อนนะครับว่า เสียง ที่ผมใช้ไมค์อยู่ตรงนี้นะครับ ได้ยินหรือเปล่านะครับเพราะราคานั้นแพงเหลือเกินนะครับเราสั่ง TikTok มานะครับ เพิ่งใช้เป็นครั้งแรกนะครับเรายังไม่รู้ว่า ได้ยินเสียงกันหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ อ่ะสวัสดีนะครับอ่ะใครเนาะ พี่สิริชัยนะครับช่วยกดหนึ่งให้หน่อยครับถ้าหากว่าได้ยินเสียงนะถ้าไม่ได้ยินเสียงช่วยกดสองให้หน่อย นะครับเดี๋ยวเราจะบอกนะครับการ เรียกขานหรือว่าชื่อต่างๆของอ่า ที่ทีมงานที่กลุ่มช่างเขาเรียกกันทั่วไปนะครับ ที่กลุ่มช่างเขาเรียกกันทั่วไปนะครับว่า มีการเรียกแบบนี้ อ่า อันนี้คือเหล็กอะไรนะครับไอ ส่วน เหล็กที่ขวางไว้ตรงนี้อ่าแล้วก็ที่ ตรงมุมที่เขาสร้างอยู่เขาเรียกยังไงนะครับ อ่ามันมีชื่อเรียกของกลุ่มช่างเขาอยู่นะครับมีชื่อเรียกของกลุ่มช่างเขาอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ บอกให้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างโหหลายอย่างเลยนะครับ อ่าฉะนั้นถ้าหากว่าใคร อ่าคิดจะสร้างบ้านนะครับ จะต้องเรียกชื่อให้ถูกด้วยนะครับจะต้องเรียกชื่อให้ถูกนะครับ ไม่ว่าจะ อ่าเป็นสิ่งของต่างๆที่ช่างเขากำลังทำแล้วก็จะสั่งซื้อ นะครับต้องรู้นะครับว่า เรียกว่าอะไรบ้างนะครับ อ่าไม่มีใครตอบเราเลยนะครับไม่มีใครตอบเราเลยนะครับว่าได้ยินเสียงหรือไม่ได้ยินนะครับ ระยะห่างห้าเมตรนี่น่าจะได้ยินเสียงอยู่นะครับ ก็ ฝาก เอฟ ซี นะครับที่เข้าชมอยู่นะครับช่วยบอกให้ด้วยนะครับว่า อ่าผมกำลังใช้ ไมค์ นะครับระหว่าง อ่าเสียบตรงตูดกล้องนี้กับ ระยะห่างที่เราเดินไปตรงนั้นนะครับไม่ไม่ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า นะครับอ่ะ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวอยู่ระหว่างทดสอบนะครับ อยู่ระหว่างทดสอบนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าหากว่าใครกำลังติดตามเรานะครับ ติดตามทางช่องเรา นะครับเดี๋ยวท่านก็จะได้รู้นะครับว่าอันนั้น ชื่อเรียกขานต่างๆที่ช่างเขาเรียกนะครับเขาเรียกว่าอะไรบ้างนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวยังไงต้องขอ จบไลฟ์ก่อนแล้วก็ทดสอบ นะครับทดสอบ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครแจ้งมานะครับว่าเราได้ยินหรือเปล่านะครับยังไงต้อง จะปิดใหม่หรือลองใหม่ดีหรือเปล่านะครับ อืมเอายังไงดีนะครับ ตอนนี้ หลัง ที่ทีมงานช่างเขาทำอยู่นะฮะตอนนี้ก็ เตรียมความพร้อมนะครับเกี่ยวกับ การเทคานนะฮะคานคอดิน นะครับ สี่โมงวันนี้เดี๋ยวเราสั่ง สี่โมงวันนี้เดี๋ยวเราสั่ง ปูนนะฮะสั่งสั่งปูนนะครับเข้ามาเท คานคอดิน นะครับ อย่างเช่นคานคอดินนะฮะนี่ก็คือหนึ่งที่ ทีมช่างๆเขาเรียกกันนะครับคานคอดินก็คือแบบ ที่ช่างกำลังเขาตีอยู่ เขาเรียกคานคอดินนะครับคานคอดิน นะฮะอย่างวันนี้จะสั่งปูนมาเทคานก็เรียกคานคอดินนะครับ แล้วก็มี ก่อนหน้านั้นก็จะเทคานก็เท footing ก่อนนะครับเท footing นะครับ อ่า เอายังไงดีนะครับเอายังไงดีนะครับ เอฟ ซี เรา เดี๋ยวช่วยตอบหน่อยนะครับว่าได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับถ้าได้ยินเสียงผมพูดนะครับเพราะว่าเราอยู่ระหว่างการทดสอบไมค์อยู่นะครับ อยู่ระหว่างการทดสอบไมค์นะครับไม่ทราบว่าได้ยินหรือเปล่า ถ้าเราปิดเราก็ต้อง พิมพ์เข้ามาใหม่ นะครับก็จะเสียเวลาไปอีก นะครับ นี่คือชโนทัยโฮมสองนะครับจังหวัด แพร่อำเภอเมืองนะครับที่นี่นะครับอยู่ห่างจาก สถานที่ท่องเที่ยวนั้นไม่มากเลยนะครับอยู่ห่างจากสถานที่ท่องเที่ยวนั้น ไม่ไกล นะครับ อยู่ที่นี่แหละได้ยินโอ้โห ขอบคุณเพื่อนตีนะครับอยู่ที่ กาญจนบุรีนะครับสรุปก็คือได้ยิน นะฮะเดี๋ยว ลองขยับมาตรงนี้ นะครับลองมาขยับมาตรงนี้ก่อน นี่ตรงนี้ ขอถามหน่อยนะครับตรงนี้ได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราใช้ ไมค์นะฮะไมค์ ใช้ไมค์นะครับเพื่อที่จะเรายืนอยู่ห่างๆเรา เราพูดตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่ใช้ไมค์ไม่มันอาจจะไม่ได้ยินนะครับอ่ะเดี๋ยวขอขยับเข้าไปด้านหน้าอีกที นะครับ เพื่อนตีของเราอยู่ที่ กาญจนบุรีนะครับได้ยินหรือเปล่านะครับ ถามคุณลำดวนด้วยนะครับอยากทราบว่าเวลาผมเดินอยู่ อยู่ไกลๆนะครับ ได้ยินเสียงผู้บรรยายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวยังไงต้องขอ อ สอบถามหน่อยนะครับขออาศัยหน่อยนะครับ นี่อยู่ตรงนี้ห่างจากตรงนี้ประมาณ ห้าเมตรนะครับห้าเมตรนะครับได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับถ้าไม่ชัดยังไงเดี๋ยวเราจะได้ เอาออกนะครับเพราะว่าเราสั่งมาไม่แพงนะฮะตัวนี้ไมค์ ไมค์ตัวนี้นะครับ อ่าก่อนที่เราจะมารู้จักชื่อเรียกขานต่างๆนะครับของ อ่า ภาษาช่างที่เขาเรียกกันนะครับ อ่าที่เขานิยมเรียกชื่อต่างๆของการสร้างบ้านนั้น นะครับ ว่าเขาเรียกกันยังไงบ้างนะครับ อ่านะครับเรียกกันยังไงบ้างนะครับไม่เป็นไรนะครับคิดว่าน่าจะได้ยินแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปชมด้านในกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปชม อยู่ไกลๆ ได้ยินไม่ชัด อ่าแสดงว่าของถูกนะครับเพื่อนเราขอบคุณมากเพื่อนตีนะครับอยู่ที่กาญจนบุรี นะครับที่โน่นสร้างบ้านขายรับรอง ขายดีแน่นอนนะครับเดี๋ยวยังไงมีเวลาจะไปตีกอล์ฟที่เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญนะครับอยากจะไปอยากไปมากเลยขอหาเวลาก่อนนะครับเอาเป็นว่าได้ยินกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวสรุปก็คือผมจะ ไป อ่าอย่างที่หัวข้อที่เราเขียนไว้นะครับก็คือ ภาษาช่างที่เขาเรียกสิ่งของต่างๆนะครับ ใครคิดจะสร้างบ้านนี่จะต้องรู้นะครับว่าเขาเรียกอะไรกันบ้างเดี๋ยวยังไงขออภัยต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวเก็บขา เก็บขาไมค์ก่อน นะครับ นี่ เก็บขาไมค์ก่อน อยู่ไกลๆไม่ค่อยได้ยินนะครับรู้แล้ว เราจะได้ เปลี่ยนของให้มันราคาแพงกว่านี้นะครับ อ่า ค่อยๆขยับนะครับ ขยับลง อ่า ความร้อนอาจจะมีเยอะหน่อยนะครับความร้อนเยอะหน่อยเดี๋ยวเราไป อ่าอธิบายด้านในกันนะครับอธิบายด้านในกัน นะครับตรงร้อนๆตรงนี้เดี๋ยวเราอธิบายคร่าวๆกันเลยนะครับนี่ อ่านะครับเดี๋ยวพาเดินเดินเข้ามานะครับเดี๋ยวจะแนะนำ ชื่อต่างๆที่ทีมงานภาษาช่างที่เขาเรียกกันนะครับ หนึ่งนะครับตรงนี้ นะครับนี่ อันนี้เขาตีแบบนี้ก็คือเขาตีแบบคานคอดินนะครับเขาเรียกคานคอดินนะฮะจนรอบบริเวณบ้านทั้งหมดนี้เขาเรียกคานคอดินนะครับ อ่าเรียกคานคอดินนะฮะต้องจำให้ได้นะครับสมมุติเราจะ อ่าช่างเขาบอกว่าเอาคานเท่าไหร่มีความสูงเท่าไหร่เราจะได้เรียกชื่อถูก นะครับอันนี้เขาเรียกคานคอดินนะครับ นี่นะฮะสี่โมงนะครับเราสั่ง ปูนมาแล้วนะครับ สี่โมงเย็นนะเราสั่งปูนมามาดูความพร้อมนะครับนี่ดูความสะอาดนี่เราเทน้ำนะครับลองลูกปูนให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเทปูนก่อนที่จะสั่งปูนมา ต้องให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับหนูอย่าลืมเอาอ่า อาถุงปูนอุด อุดตามข้างนี้ให้เรียบร้อยเลยนะก่อนที่ปูนจะมานะครับ เดี๋ยวได้สี่โมงปูนมานะครับต้องอุดนี่นะฮะ ต้องเอากระดาษ ถุงของปูนอุดให้หมดไม่งั้น น้ำปูนนี่จะออกมาด้านนอกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าร่วมกันนะครับ ว่า อะไรที่ช่างเขาเรียกชื่อกันบ่อยๆนะครับ อย่างที่หนึ่งเมื่อกี้นะครับเราบอกไปแล้วนะครับว่าที่ช่างเขาทำมาอยู่ตรงนั้น แล้วก็เขาใส่แบบอยู่นั้นเขาเรียก คานคอดินนะครับอ่าอันนี้ก็หนึ่งแล้วเป็นภาษาช่างที่เขาเรียกกันนะครับ อ่ะอย่างที่สองนะครับใครยังไม่รู้นะครับว่าเขาเรียก กันว่ายังไงบ้างนะครับ เขาเรียกว่ายังไงบ้างนะครับ นี่เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อน อ่านี่นะครับ นี่นะฮะตรงนี้เขาเรียก เสียมนี่นะครับเขาเรียกเสียม นะครับที่ทีมที่ช่างเขาบอกว่าจับเสียมจับเสียมก็คือตัวนี้แหละ นะฮะจับเสียมนี่ต้องจับทุกมุมนะครับเพื่อที่จะให้ได้ฉากได้มุม เขาเรียกเสียมนะครับ ช่างแต่ก่อนสมัยก่อนนะครับเขาไม่ได้ใช้เสียมสำเร็จ นะครับแต่ช่างรุ่นปัจจุบันนี้เขาใช้เสียมสำเร็จกันหมดแล้วนะครับเพื่อความ รวดเร็ว นะครับเรื่องความแข็งแรงนั้นไม่ได้ต่างกันเท่าที่ผมมองนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเสียมนะฮะนี่จับด้านล่างถึงด้านบนเลยนะครับจับเสียมนะครับ นี่คืออย่างที่สองนะครับจับเสียม อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ส่วนไหนอีกนะครับอ่าต้องเข้าไปดูด้านในนะครับถึงจะรู้ครับ นี่ส่วนงาน โรงรถของเราก็ อ่า เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับเดี๋ยววันนี้ช่างของเราก็ จะก่อ นี่นะครับจะก่อเสาตรงนี้ขึ้นไปจนถึงด้านบนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไป อ่าดูข้อที่สองนี่นะฮะนี่ช่างเขาจับเสียมนี่นะฮะจับให้หมดก่อนที่จะฉาบเขาเรียกเสียมนะครับเรียกเสียม นะฮะต้องจับให้ได้เหลี่ยมได้ฉาบก่อนนะครับ อ่ะ อย่างที่สามนะครับอย่างที่สามอ่ะเสียงดังหน่อยเดี๋ยวเราพูดข้างในดีกว่า นี่อย่างที่สามที่เขาเรียกนะครับ เสียมอันนี้เสียมเรียกแล้วนะฮะอ่าใครยังไม่รู้นะครับอันนี้คือเสียมนะครับ บางช่างเขาจะคิด ค่าจับเสียมนะครับเป็นเมตรละ นะครับนี่แหละ อ่าต้องรู้นะครับแต่ถึงของเรานี่รวมจับเสียมทั้งหมดนะครับก่อฉาบรวมทั้งจับเสียมด้วย อ่ามาเรียก ตัวนี้นะครับตัวนี้เขาเรียก สังเกตตัวนี้นี่ นะครับ สิบห้าเซนตัวนี้เขาเรียก N นะครับ เขาเรียก N ทับ N ทับหลังนะครับนี่ N ทับหลังนะครับ เดี๋ยวก่อน อ๋อ สวัสดีพี่ยอดนะครับพี่ยอด นะครับ อ่านี่นะครับนี่เขาเรียก N ทับหลังนะครับทุกหลังจะต้อง มี N ทับหลัง ดีกว่านะครับ ตอนเราไม่ไลฟ์ไม่มีสายเข้านะฮะ นี่นะครับเขาเรียก N นะฮะ N ทับหลังต้องใส่ นะ ลบเลยนะครับ ใส่ด้านล่างแล้วก็ใส่ด้านบนนะครับนี่ เพื่อความแข็งแรงของ ของ ตัวผนังนะครับ นี่นะครับเขาเรียก N ทับหลัง นะฮะ ทุกคนต้องรู้นะฮะถ้าหากว่าคิดจะสร้างบ้านนะครับต้องรู้นะครับ อันนี้ก็มี N นะครับเขาเรียก N เสานะครับ นี่ N ทับหลังสังเกตนะฮะต้องมีนะครับเพื่อความแข็งแรง นะครับช่างบางช่างไม่รู้เรื่อง ก่อตั้งแต่ด้านล่างจนถึงด้านบนนะครับโดยที่ว่าไม่มี N ทับหลัง อันนั้นความแข็งแรงไม่มีแน่นอนนะครับน่าจะมืด นะครับอ่าน่าจะมืดไปหน่อยเอามาด้านนี้ นะครับ อ่าด้านนี้สว่างนะ นี่สังเกต N นะครับนี่ นะครับ ความหนาของ N ตรงนี้ต้องให้ได้อย่างน้อยสิบห้านะครับ ต่ำสุดก็อย่าให้ต่ำกว่าสิบสองนะครับถ้าอย่างนั้นไม่แข็งแรงนะครับ นี่ สังเกตทุกห้องของเรามี N หมดนะครับ N ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ อ่าแล้วมาดู นี่นะครับมาดูตัวนี้ อ่าหายมืดหรือยังโอ้โห เอาหนานยอดนะครับอ่า มาดูอ่า อ่าตะแกรงกรงไก่นะครับนี่ สังเกตนะครับตะแกรงกรงไก่ ยึดติดเลยนะครับ ต้องทำทุกที่นะครับที่มีรอยต่อนะครับถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว อ่าถ้าไม่เช่นนั้นแล้วอาจจะการ อาจจะเกิด เป็นรอยแตกร้าวนะครับได้นะฮะนี่เขาติดทุกที่ก่อนที่จะฉาบจะต้องติด นะครับนี่ ตรงรอยต่อนะครับพวกนี้ต้องติดให้หมดเขาเรียก ตะตะแกรงกรงไก่นะครับ นะครับความหนาของช่องนี้ก็หนึ่งเซนนะครับทีๆเลยนะฮะ เวลาเราติดเราฉาบกบนะครับความแข็งแรงความแตกร้าวก็จะไม่มีนะครับ อ่านะครับอันนี้ก็คือความรู้นะครับ เบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่คิดจะอยากสร้างบ้านนะครับ ใครที่อยากจะสร้างบ้านอ่าและข้อต่อมานะครับและสิ่งต่อมาที่เราจะเรียกกันนะครับดู ด้านบนอีกนี่นะครับสังเกต เหล็ก ที่ติดกับท่อนะฮะ เหล็กที่อยู่บนท่อสีเหลืองๆนะครับนี่ นะครับ เหล็กที่อยู่บนท่อสีเหลืองๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า อาเส นะครับเขาเรียกว่าอาเสนะฮะ ฟังให้ดีนะอาเส นะครับอาเสตัวนี้รอบบ้านนี้เพื่อให้ ก่อนที่ขึ้นโครงสร้างนะครับเขาเรียกว่าอาเสนะครับเราใช้เหล็ก ตัว C สี่คูณสองหนาสอง สองมิล นะครับประกบกันนะครับโอ้โหมีความหนา ใหญ่แข็งแรงนะครับนี่ตัว C สี่คูณสองนะครับประกบกัน นะครับแข็งแรงมากรอบบ้านเลยนะครับอันนี้เขาเรียกอาเสนะฮะสีแดงๆ ตามคานจุดที่สิ้นสุด ปูนตรงนี้นะฮะเนี่ยเขาเรียกอาเส นะครับ นะครับสามสี่อย่างแล้วนะครับที่ทุกคนนั้นได้รู้นะครับว่าอะไรคือที่เขาเรียกกันทั่วไปนะครับอันนั้นคืออาเส นะครับ อ่าแล้วทีนี้ ไอ้ที่เป็น อ่า ด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับที่ ที่ สีแดงๆที่เป็น อ่าเป็นช่องช่องละหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรที่ยิงลงยิงลงนะฮะขึ้นไปจรด จั่วด้านบนนะครับนู่น เขาเรียกว่าจันทันนะฮะจันทัน นะครับเขาเรียกว่าจันทันนะครับจันทันนะครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเขาเรียกจันทันนะครับ อ่า จันทันนี้ก็เราก็ใช้เหล็ก ตัว C สี่คูณสองนะครับหนา สองมิล ไอ้หนา สองจุดศูนย์ มิลนะครับเขาเรียกจันทัน นะครับ อ่าแล้ว ไอ้ตัวที่ตั้งขึ้นสองสองตัวโน้นนะครับที่คู่กันตรงนั้น เขาเรียกว่าดั้งนะครับดั้งนะครับ ใช้เหล็ก C สี่คูณสองประกบเหมือนกันนะครับเขาเรียกดั้งนะฮะนั่นนู่นนะครับนู่นเขาเรียกดั้ง นะครับ อ่าทีนี้เป็นภาษาที่ช่างเขาเรียกนะครับทุกคนก็จะต้องรู้ด้วยนะครับอ่าแล้วตัวกลางนะครับ ตัวกลางด้านบนที่พาดตรงเลยนะครับเขาก็เรียก อ่า เขาก็เรียกอกไก่นะครับอาเสเหมือนกันนั่นแหละแต่เขาเรียกอกไก่นะครับยิงจากหัวนู่นไปหัวนู่นนะครับเป็นตัว C ประกบเหมือนกันนะครับเป็นตัว C ประกบ นะครับ โอ้โหนี่ก็ ชื่อต่างๆนะครับที่ช่างเขานิยมเรียกกันทั่วไปนะครับว่า อ่า เขานิยมเรียกกันนะครับทั่วไปเลยนะครับว่าอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับหนึ่งอาเสรู้แล้วนะครับอาเสตัวนี้ นะอาเส แล้วก็ตัวที่ยิงลงตรงนี้ตรงตรงตรงเขาเรียกจันทันนะครับ อ่าแล้วตัวคาด หนึ่งตัวตัวนั้นคาดจากนู่นนะครับ มาถึงนู่นเขาเรียก สะพานหนู นะครับ อ่าสะพานหนูนะฮะนี่เขาเรียกสะพานหนู นะครับโอ้โห อ่าใคร ยังไม่รู้นะครับจดไว้นะครับจดไว้ เพื่อที่จะ อ่า ได้ปรึกษาแล้วก็ได้ตกลงกับช่างนะครับว่ามีค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรเรื่องอะไรกันบ้างนะครับเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ อ่า นี่นะครับเขาเรียกเสียม นะครับอันนี้เขาเรียกวงกบนะครับนี่วงกบประตูนะครับนี่ นะครับวงกบประตูสำเร็จนะครับเป็น ยู พี วี ซี นะครับเราไม่ได้ใช้ไม้เวลาใช้ไม้แล้วมันแห้งได้นะมันแห้งเวลาใช้ไม้สักถ้าเกิดเราซื้อไม้สักที่ไม่แห้งมานะครับ มันจะหดตัวนะฮะทำจะให้เปิด นะฮะจะให้เปิดยากหน้าฝนหน้าแล้งมานะฮะมันจะหดตัวนะครับอันนี้คือ อ่า วงกบประตูนะครับ สังเกตนะครับอ่านี่ ตะแกรงกรงไก่เราจะติดหมดเลยในช่วงรอยต่อนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหานะครับ นี่ฮะ เรียกอะไรนะครับเอ็นทับหลังนะครับนี่สิบห้าเซน นะครับ แข็งแรงนะฮะจากพื้นมาถึงห้าสิบ ระยะห้าสิบข้างบนห้าสิบนี้จะต้องมีอาเสนะเอ้ยมีเอ็นทับหลังนะครับเอ็นทับหลังเอ็นทับหลังนี่จะต้องมีเหล็กเส้นอยู่ด้านในด้วยนะครับ มีเหล็กสองหุนนะครับอยู่ด้านในนะครับบางที่บางช่างเขาก็ใช้ เอ็นสำเร็จซึ่งจะ เส้นเล็กๆนะครับขายถูกๆก็มีนะครับแต่นี้เราใช้สองหุนนะครับเป็นเหล็กที่ เรามัดเองเลยนะครับนี่ โกง ตะแกรงกรงไก่ นะครับ อันนี้ก็คือชื่อเรียกต่างๆนะครับของ อ ที่ ช่างเขาเรียกเรียกกันนะครับว่ามีอะไรบ้างใครจะสร้างบ้านนั้นจะต้องรู้นะครับใครจะสร้างบ้านก็ จะต้องรู้นะครับ เพื่อที่จะได้ตกลงราคากันกับ ช่างนะว่าตรงนี้เขาเรียก อะไรบ้าง ตรงนี้เขาเรียกอะไรบ้างนะครับ มาดูด้านนอกนี่ก็จะสว่างหน่อยนะครับ มาดูด้านนอกก็จะสว่าง อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับอ่าตรงนี้เห็นชัดเจนนะครับตรงนี้เห็นชัดนะครับก็คือตัว นี่นะครับ ตรงชายคาของกระเบื้องตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่า เชิงชายนะครับเชิงชาย นะ นี่เชิงชายต้องต้องรู้นะครับว่าเขาเรียกชื่ออะไรบ้างจะได้ตกลงกับช่างเรื่องราคงราคา นะครับบางทีช่างเขาบอกว่าเชิงชายก็หลายคนนะไม่เข้าใจว่าเชิงชายนั่นคืออะไร นะครับจะได้ตกลงราคากันถูกนะครับอันนี้เชิงชาย นะครับ ภาษาทางเหนือเขาก็เรียกเรียกปันลมนะครับปันลม เรียกภาษาช่างภาษาทั่วไปก็เรียกเชิงชาย เชิงชายนั้นมีสองแบบนะครับแบบ แบบ two in one two in one ก็คือมีแผ่นเดียวนะครับมีแผ่นเดียวเลยประกบกันตายตัวนะครับอันนี้ที่เราสั่งมา อาแยกชิ้นนะครับมีหน้าหก หกคูณสามแล้วก็หน้าแปดคูณสาม นะครับเอามาประกบกันอีกทีหนึ่งนะครับ มีอะไรอีกนะครับที่ ใครที่ยังไม่รู้จักนะครับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับว่า อันไหนเขาเรียกชื่อว่ายังไงนะครับ ถ้าหากว่าใครได้ติดตามทางช่องเรานะครับเราจะคอยแบ่งปันนะครับเก็บความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆ นะครับให้กับ เพื่อน เอฟ ซี ของเราได้รู้กันนะครับ อ่าแล้วก็มีปิดนกอีกนะครับอยู่ด้านในนะครับปิดนกสังเกตเป็นซี่ๆนะฮะ ปิดนกนี่ต้องติดให้หมดนะครับ สังเกตอยู่ใต้ร่องของ อ่ากระเบื้องนะครับต้องปิด นะครับบ้านบางหลังไม่ปิด นะครับอันนี้แหละคือเป็นที่อยู่อาศัยของ ไอ้ตัวนกกระจอกนะครับไอ้นกตัวตัวนกกระจอกนี่ชอบมาก นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือชโนทัยโฮมของเรานะครับสร้างบ้าน ได้แบบมาตรฐาน นะครับได้แบบมาตรฐานเลยนะครับ ทุกขั้นตอนนี้เราจะต้องเปิดเผย นะครับทุกขั้นตอนเราต้องเปิดเผยนะครับ ใครที่อยากได้บ้านต้องพิจารณาดูให้ดีนะครับว่า ซื้อบ้านกับโครงการที่ไหนดีนะครับซื้อบ้านกับ เจ้าไหนดีนะครับเจ้าไหนที่ขั้นตอนการทำตั้งแต่เริ่มต้นเป็นยังไง นะครับแล้วก็ตัดสินใจนะครับอย่าเพิ่งรีบด่วนนะครับไม่เช่นนั้น ได้บ้านมาแบบได้บ้านแบบไม่คุณภาพก็อย่างว่านะฮะกว่าจะซื้อบ้านได้ก็ ใช้เวลา กว่าจะซื้อบ้านได้ก็ต้องใช้เวลาเก็บเงินเก็บทองนั้นเป็นช่วงอายุคนเลยนะครับฉะนั้นก็ต้อง ละเอียดหน่อยกับการสร้างบ้านนะครับ อ่ะ ก็ รู้หลายๆเรื่องแล้วนะครับเกี่ยวกับ ชื่อต่างๆที่ชื่อเรียกของ ช่างเขาเรียกกันนะครับ ว่าอะไรบ้างนะครับ นี่ถ้าหากว่าใครติดตามทางช่องเรานะครับเรา ทุกขั้นตอนนะครับเราจะเปิดเผยแล้วก็และก็เราจะแบ่งปันเกร็ดความรู้นี้ ให้กับเพื่อนๆที่อยากจะสร้างบ้านเป็นให้กับเพื่อนๆที่อยากจะเป็นเจ้าของโครงการบ้าง นะครับศึกษากับเราได้นะครับทางช่อง YouTube นะครับ ทางช่องชโนทัย ชาแนล นะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับหรือทางเพจบ้านสวยด้วยมือเราเราจะมี คลิปต่างๆนะครับตั้งแต่เริ่มต้นทำนะครับตั้งแต่เริ่มต้นทำจนจบมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเอาวันละนิดแล้วก็วันละหน่อยนะครับเดี๋ยววันหลัง เราค่อยมา ทำ อี พี กันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณเอาหนานยอดนะครับขอบคุณ คุณลำดวนนะครับแล้วก็ใครอีก คุณศิริชัยนะครับต้องขออภัยที่ ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับเสียตีอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับขอบคุณมากที่ ติชมเข้ามานะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม